ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ค่ะเมื่อวานนี้ค่ะผ้ามือสองหมดไปแล้วค่ะวันนี้เปลี่ยนเป็นของใหม่นะคะ ค่ะเป็นผ้าใหม่ค่ะแกะกล่องมาเลยค่ะเป็นผ้าใหม่นะคะ ค่ะรหัส12ราคาอยู่ที่ 1,750 บาทนะคะขึ้นมาอีก50 บาทแต้มหนึ่งนะคะ ค่ะขึ้นมาแต้มหนึ่งค่ะ 1,750 บาทผ้าสามตะกอทอมือสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะค่ะนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ ค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีดอกมะเขือปากกาต๊อปค่ะ ค่ะดอกมะเขือนะคะลายดอกมะเขือปากกาต๊อปค่ะภาพไม่คมชัดภาพไม่เด่นชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะเพราะว่าคุณแม่จบปริญญาป.4 ค่ะคุณแม่ทำได้แค่นี้ค่ะ ค่ะ 1,750 บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะนี่ก็สวยค่ะลายนาคน้อยค่ะ ค่ะขอนาคน้อยนะคะรหัส11ค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักโทรบอกโทรแจ้งค่ะดูบริวารของคุณแม่นะคะ ค่ะบริวารของคุณแม่ค่ะเวลาคุณแม่ไลฟ์ค่ะเขาจะช่วยขายของจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอย่างนี้แหละค่ะ ค่ะ 1,750 บาทค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะค่ะ 1,750 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักบอกทักแจ้งนะคะนี่ลายนาคน้อยค่ะค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นค่ะ 1,750 บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะจะไปเป็นของฝากของขวัญค่ะก็เหมาะสมนะคะ ค่ะของฝากของขวัญเหมาะสมมากค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ 1,750 บาทนะคะขอทะเลวนพื้นผ้าเป็นสี ค่ะฟ้าน้ำทะเลนะคะ ค่ะขอทะเลวนล้อมจี้เพชรค่ะ ค่ะดูบริวารของคุณแม่นะคะจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บค่ะ 1,750 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,750 บาทนะคะค่ะขึ้นมาอีกแต้มหนึ่งนะคะผ้าขึ้นอีกค่ะ ค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะความยาว2 เมตรกว้าง1 เมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะ ค่ะ 1,750 บาทขอเอาเป็นของฝากของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ของเราก็เหมาะสมนะคะค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ นี่ก็ลายร้อยดาวค่ะยอดฮิตติดอันดับมาตลอดนะคะร้อยดาวค่ะ ค่ะลายร้อยดาวนะคะเจิดจรัสอยู่บนท้องฟ้ามาแจ่มจ้านะคะในบนลายผ้าถุงนะคะ ค่ะคือร้อยดาวค่ะยอดฮิตติดอันดับมาตลอดค่ะค่ะลายนี้ค่ะสวยดูดีดูเด่นนะคะโดดเด่นตลอดค่ะใส่ออกบุญออกงานก็สวยหรูดูเด่นค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ 1,750 บาทค่ะผ้าสานตะกอทอมือค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,750 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ 1,750 บาทค่ะคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ 1,750 บาทค่ะคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ 1,750 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะผืนนี้ก็เป็นพื้นผ้าสีค่ะสีม่วงมังคุดนะคะขอค่ะขอก้นหอยล้อมดอกลาวดีค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,750 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะแจ่มทุกผืนค่ะ 1,750 บาทค่ะขอก้นหอยล้อมดอกลาวดีพื้นผ้าเป็นสีม่วงมังคุดนะคะ ค่ะสวยค่ะสวยดูดีดูเด่นนะคะ ค่ะไหมบ้านทางพุ่งค่ะไหมจุนเป็นเส้นยืนค่ะไหมบ้านกับไหมจุนบวกกันเป็นไหมน้อย 100% ค่ะ ค่ะคุณแม่ก็ขายผ้าราคานี้นะคะมาตลอดนะคะค่ะบางท่านลูกค้าถามหาว่าคุณแม่พวกห้าตะกอพวกอันนี้ค่ะค่ะลายพวกนั้นคุณแม่ทำไมไม่เห็นเอามาออกค่ะมาลงคลิป ค่ะคุณแม่ขายค่ะขายของพวกนี้ราคานี้ค่ะคุณแม่ขายของให้กับลูกค้าพื้นบ้านค่ะ ลูกค้าของคุณแม่มีแต่ลูกค้าแบบพื้นบ้านค่ะ ไม่มีลูกค้า VIP นะคะค่ะคุณแม่เคยเอามาขายค่ะแต่ขายราคาสูงบ่ได้ค่ะคุณแม่ขายราคาสูงบ่ได้จ้าเคยเอามาอยู่ค่ะพวกห้าตะกอค่ะ ค่ะก็ ค่ะเพราะว่าลูกค้าของคุณแม่มีแต่ลูกค้าพวกพื้นบ้านค่ะไม่มีลูกค้า VIP นะคะ ค่ะมีแต่พื้นบ้านของเราค่ะ คุณแม่ก็เลยขายแต่ราคาย่อมเยาค่ะอันนี้ขอก้นหอยค่ะล้อมดวงพระอาทิตย์นะคะ ค่ะสวยค่ะพื้นผ้าออกเป็นสีกรมนะคะ ค่ะสีกรมสีดำค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ1,000ค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ 1,750 บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะสวยดูดีดูเด่นนะคะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นค่ะดูบริวารของคุณแม่นะคะ นี่ก็สวยค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะดอกกระเจียวค่ะสวยค่ะค่ะทำแบบนี้ก็สวยนะคะ 1,750 บาทค่ะผ้าสามตะกอทอมือนะคะค่ะลูกค้าถามว่าทอเครื่องหรือคุณแม่ค่ะ ค่ะกลุ่มแม่บ้านไม่มีเครื่องทอค่ะ ค่ะก็มีแต่ทอมือเรานี่แหละค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะผ้าผืนนี้ออกใหม่นะคะค่ะดูดีดูเด่นนะคะเลิศหรูดูเด่นนะคะพื้นผ้าเป็นสีเขียวกลางนะคะค่ะ 1,750 บาทค่ะค่ะเป็นเชิงล่างเชิงบนก็เป็นดอกกระเจียวนะคะช่วงกลางก็อยู่ที่ สีเขียวกลางค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะ 1,750 บาทนะคะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะเลิศหรูดูเด่นค่ะรหัส5นะคะ 1,750 บาทค่ะพื้นผ้าเป็นสีเม็ดมะขามค่ะ ค่ะเชิงล่างเชิงบนเป็นสีแดงข้างค่ะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นค่ะ 1,750 บาทนะคะ ค่ะมักพื้นไหนชอบพื้นไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือความยาว2 เมตรกว้าง1 เมตรนะคะ จะไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมดูดีดูเด่นนะคะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะดูค่ะบริวารของคุณแม่นะคะ ค่ะผ้าเต็ม2 เมตรค่ะคนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้ค่ะ ค่ะผ้าเต็ม2 เมตรนะคะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะเป็นช่องทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่นะคะ ค่ะเขาเรียกว่าลายนางงามค่ะนางงามสนมค่ะแต่คุณแม่ว่าช่องทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่นะคะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ 1,750 บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะ 1,750 บาทนะคะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ สวยค่ะ ออร่ามากค่ะ กุลสตรีไทยสวยแบบไทยๆใส่ผ้าไหมไทยไปทำบุญนะคะ ค่ะช่วงนี้ก็บุญกฐินก็เสร็จแล้วค่ะลอยกระทงก็แล้วแล้วค่ะ ออกไปก็ งานขึ้นบ้านใหม่ งานบวชงานบุญงานแต่งนะคะ งานเยอะมากค่ะ ออกพรรษานี่ค่ะ มองหาผ้าไหมสวยๆใส่ออกบุญออกงานค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ 1,750 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนดูดีดูเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะรหัส3ก็สวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ 1,750 บาทค่ะ ภาพไม่คมชัด ภาพไม่เด่นชัด คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ เพราะว่าคุณแม่ ค่ะ ภาพไม่คมชัด ภาพไม่เด่นชัด คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ 1,750 บาทค่ะ เลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะ ลายนี้เขาเรียกว่าลายใบไม้ค่ะ 1,750 บาทนะคะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,750 บาทนะคะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะ เป็นผ้าสามตะกอค่ะ ผ้าสามตะกอกับผ้าสองตะกอก็ไม่แตกต่างกันตรงไหนนะคะ เรื่องความหนาความบางก็หนาเหมือนกันสองตะกอก็หนานะคะ แต่ว่าเพียงแต่ใบไอ้สามตะกอมันจะชัดด้านหนึ่งและไม่ชัดด้านหนึ่งค่ะ ค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะ เลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะโฮนประยุกต์ใหม่นะคะ สวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ เชิงล่างเชิงบนก็เป็นรูปใบโพธิ์หัวใจนะคะ สวยงามมากค่ะ ค่ะสีนี้ก็เป็นออกสีออกทูโทนนุดๆนะคะ ค่ะสวยค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะ 1,750 บาทนะคะโฮนประยุกต์นะคะ สวยนะคะ ค่ะโฮนประยุกต์ผืนนี้สวยงามมากค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะ 1,750 บาทหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะคุณแม่ไม่ได้อาบน้ำยานะคะ เป็นผ้าหน้ากี่ค่ะ คุณแม่ขายผ้าหน้ากี่นะคะ ค่ะ ความยาว 2 เมตรกว้าง 1 เมตรค่ะ คนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้ค่ะ 1,750 บาทนะคะ สวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะผืนนี้นะคะ ค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะ เลิศหรูดูเด่นมากค่ะ 1,750 บาทนะคะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ สุขภาพแข็งแรงบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ